รายการ กอริลล่าคาร์ News นะครับ วันนี้ดำเนินรายการโดยนายกิตติศักดิ์ชิงดีหรือเซลแมนนั่นเอง และวันนี้ครับท่านผู้ชมรายการของเรานะครับก็จะมา present เลยนะครับกับหัวข้อที่ชื่อว่าเมื่อเทียบกับราคาป้ายแดง vs กับป้ายมือสอง เรามาเริ่มกันเลยครับกับคันแรกท่านผู้ชมนี่นะฮะเราคัดสรรมาเลยกับ Toyota Altis 1.8 Hybrid นะครับตัวนี้เป็นปี 2019 ราคาป้ายแดงเนี่ยเปิดตัวนะครับเขาอยู่ที่ 1,099,000 นะครับแต่ราคานะครับที่โชว์รูมเรานะครับก็ราคา standard ก็จะอยู่ที่ 639,000 คันนี้คุ้มนะได้รถประหยัดน้ำมันประหยัดไปกว่า 460,000 บาทกันเลยทีเดียว ตามมาด้วยคันที่ 2 ครับท่านผู้ชมกับคันนี้เลยเป็นรถหรู B segment สุดยอดแล้วกับตัวนี้ Camry 2.5 Hybrid ปีโอ้โห 2019 เลยครับท่านผู้ชมนี่คันนี้นะครับราคาป้ายแดงเนี่ยโอ้โหอันนี้เอาเรื่องนะอยู่ที่ 1,809,000 บาท ราคามือสองเฉลี่ยอยู่ที่ 999,000 บาท ประหยัดไปกว่า 810,000 บาท ว้าวนะครับประหยัดไปเยอะเลยท่านผู้ชมคุ้มๆและมาถึงกับตัวนี้ครับคันที่ 3 สุดยอด PPV จากค่าย Toyota กันบ้างครับ นั่นคือ Toyota Fortuner นะครับนี่ Legender 2.4 นะครับปี 2022 กันบ้างนี่รุ่นนี้เลยนะ กับตัวนี้ป้ายแดงอยู่ที่ 1,566,000 บาทแบบนี้มือ2นะครับราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 1,199,000 บาท ประหยัดไปกว่า 380,000 บาทกันเลยนะครับท่านผู้ชมอันนี้คุ้มมากจริงๆได้รถ7ที่นั่งยกสูงด้วยลุยได้ทุกที่ มาดูรถเก๋งเล็กกันบ้างครับท่านผู้ชมนะฮะเป็นโฉมใหม่ป้ายแดงครับกับ Toyota Yaris Ativ นะครับเป็นตัว smart ตัวนี้นะฮะเราได้เป็นสีเทาแบบนี้เลยนะฮะเป็นโฉมเดียวกับป้ายแดงนะราคาเปิดตัวอยู่ที่ 594,000 บาทนะครับราคามือสองอยู่ที่ 489,000 บาท และอันเนี้ยประหยัดนะฮะเป็นรถปีเดียวประหยัดไปกว่า 100,000 บาทกันเลยทีเดียวเชียว รถใหม่เทียบป้ายแดงนะฮะท่านผู้ชม
มาที่ภาคสนามกันครับท่านผู้ชม กับคันนี้ครับ m ิ X 3.0 Ultimate ตัวท็อปสีขาวหลังคาดำคันนี้นะฮะป้ายแดงอยู่ที่ 1,479,000 บาท กับราคามือ 2 อยู่ที่ 199,000 บาท ประหยัดกว่าป้ายแดงไปตั้ง 380,000 บาท เดี๋ยวเรากลับไปดูที่ห้องส่งกันครับ
รถมือสองนะครับดูราคาเนี่ยยังไงก็คุ้มค่ากว่านะครับแต่ลูกค้านะฮะต้องเลือกจากโชว์รูมและตัวรถที่น่าเชื่อถือนะฮะและที่กอริลลาคาร์นะครับผมมั่นใจได้เลยครับว่าคุณจะได้รับความคุ้มค่าที่สุดถ้าเทียบเท่ากับคุณภาพนะฮะท่านผู้ชมเพราะเรานะครับมีบริการตรวจเช็คอย่างละเอียดจาก Full Inspection นะครับแล้วมี warranty สูงสุด 2 ปีนะครับหรือรถบางคันนะครับอ้าวปีใหม่ๆหน่อยสูงสุดถึง 5 ปีกันเลยทีเดียวเชียวหลังจากนี้นะฮะลูกค้านะครับสามารถเข้ามาทดลองขับได้ฟรีนะครับทุกวันและอีกอย่างหนึ่งนะครับไม่พอใจเรายินดีคืนรถใน 7 วันด้วยนะเอามีรับประกันความพึงพอใจด้วยนะครับท่านผู้ชมและนอกจาก 5 รุ่นนี้นะครับทางกอริลลาคาร์นะครับก็มีให้คุณเลือกมากกว่า 200 คันเอาที่ถูกใจเลยนะฮะตอนนี้นะครับใครอยากได้รถมือ2พรีเมียมราคาประหยัดเทียบป้ายแดง นึกถึงกอริลล่าคาร์ไว้นะครับ โทรเลย 092-447-8888 นะครับ เพราะคุณคือคนสำคัญกอริลล่าคาร์รักรถรักคุณสำหรับตอนนี้นะครับ รายการกอริลล่านิวต้องขอตัวลาไปก่อนกับพิธีกรเกียรติศักดิ์สิงห์ดีหรือเซลแมน กอริลล่าคาร์ช่วงต่อไปเราจะมา present อะไรกันฝากติดตามชมนะครับสำหรับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ